ครับ สวัสดีครับ สวัสดีFC ร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์ทุกท่านด้วยนะครับนะฮะ วันนี้เรามีอะไรมาเสนอนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นตู้ลำโพงนะครับ สู่กระแทกข้างนะครับ 18 นิ้ว 21 นิ้วกำลังตามมานะครับ ก็ให้ดู 18 นิ้วไปก่อนนะครับ ใส่ดอก SA นะครับ มีทั้งตู้เปล่าแล้วก็พร้อมใช้นะครับ ก็จะเป็นไม้อัดแท้ขอบเหล็กหน้ากระแทกนะครับจะเป็นยี่ห้อ SA นะครับ วัดโอ้โห บอกตรงว่า ดอกใหญ่สะใจเลยนะฮะแต่วันนี้ยังไม่ได้ทำเสียงทดลองนะครับ พอดีว่ายังไม่พร้อมนะ ตู้มาส่งปุ๊บก็ ทำการ ตั้งกันเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ทดลองเดี๋ยววันไหนทดลองแล้วก็นะครับ จะทำเป็นคลิปมาให้ทุกๆท่านดูนะครับ บอกตรงว่าพวกที่ชอบนะครับ สายกระแทกกระแทกนะครับ แนวเครื่องไฟนะฮะกระแทกดุดันนะครับ ทะลุทะลวงนะฮะ ดังไกลอะไรอย่างเงี้ยเบสลอยๆนะครับ จัดเป็นหน้ากระแทกเลยนะฮะณวันนี้นะครับร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์เราได้มีมาให้ท่านนะครับ ได้ฟังได้ชมนะครับแล้วก็ได้เลือกซื้อกันแล้วนะฮะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในย่านสมุทรปราการนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับ แล้วดอกที่ใส่เป็นดอก SA นะครับไว้4นิ้ว1,200 วัตต์นะครับ แล้วส่วน horn ก็จะเป็นของ SA นะครับปาก 21 นิ้ว 4 ตูดนะครับ1ปาก 4 ตูดเสียงดังนะครับ เสียงดังฟังชัดไม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเลือกสรรเลือกชมกันเลยนะครับ ท่านที่อยู่นะครับ ละแวกใกล้เคียงจังหวัดสมุทรปราการหรือจังหวัดใดก็แล้วแต่นะครับจะส่งได้นะครับ โทรมานะครับ0894563804นะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็น ตู้สูตรไหนหรือว่า power amp mix cross EQ นะครับลืมบอกไปว่าเรามี pre ด้วยนะครับ เป็น pre cross นะครับ ของค่ายอมรซาวนะครับ สมุทรสาคร ของเราก็มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำให้ดูคลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ขออนุญาตถ่ายให้ชมก่อนเบื้องต้นนะฮะ นะครับแล้วก็พกฟังในบ้านตู้ฟังในบ้านเราก็มีหรือซับ15อะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็มีให้ท่านเลือกชมนะครับ เลือกหา นะครับ ก็ยังไงก็ฝากไปด้วยกับร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์หรือเด๊นท์บางบ่อนะจ๊ะครับ สวัสดีครับ